ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
เฮ้ย
ตื่นแล้วเหรอครับ
นี่นายตื่นมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
ผมเห็นพี่ทำแต่งานแล้วก็ไม่มีเวลาทำความสะอาดห้องอ่ะผมก็เลยมาดูดฝุ่นแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่พี่ตากไว้มาพับไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้โห นี่ ไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมต้องขอบคุณพี่มากกว่าที่ให้ผมอยู่ที่นี่แล้วก็ไหนจะเลี้ยงข้าวผมตลอดเลยอ่ะ ให้ผมทำอะไรพี่บ้างนะครับ อ๋อแล้วก็ ผ้าเก่าในตะกร้าผมเอาไปซักให้แล้วนะครับทั้งเสื้อผ้ากางเกงในบ็อกเซอร์สะอาดเลยครับ
นี่ นายซักกางเกงในฉันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ พี่หิวหรือยังครับผมลงไปซื้อโจ๊กมาให้อ่ะ ผมชิมดูแล้วอร่อยดีนะครับ ของพี่ผมสั่งแบบใส่ไข่ใส่ผักแต่ไม่ใส่ขิงผมคิดว่าพี่คงไม่ชอบขิง
นี่ นายรู้ได้ไงว่าฉันไม่กินขิงอะ
ก็วันก่อนที่เราทานข้าวด้วยกันนะครับผมแอบเห็นพี่เขี่ยขิงทิ้ง แต่ไม่เขี่ยผัก
ขอบใจนะ
พี่จะทานเลยไหมครับเดี๋ยวผมใส่ชามให้
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แกะเอง
งั้นผมขออนุญาตเข้าไปทำความสะอาดห้องพี่นะครับ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่ทำเองได้
ไม่เป็นไรครับพี่ไหนๆผมก็ทำแล้วอ่ะผมขออนุญาตนะครับ
ทำความสะอาดละเอียดดีนี่
แม่ผมสอนมาตั้งแต่เด็กนะครับ ว่าถ้าเกิดทำอะไรแล้วเนี่ยทำให้ดีไปเลยอย่าทำแค่ผ่านๆ
ดูนายนี่รักแม่นายมากเลยนะ
ผมรักแม่ผมมากครับ แม่เป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ ที่รักผม นอกจากแม่แล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครรักผมหรอกครับ
เอาก็ แฟนนายไง
ไม่เคยมีหรอกครับพี่ อย่างมากก็ เพื่อนแก้เหงาครับแล้วก็ พวกที่หวังประโยชน์จากตัวผม ไม่มีใครรักผมจริงหรอกครับ
โธ่ นี่ วันหนึ่งอ่ะ นายก็ต้องเจอคนที่รักนายจริงๆนั่นแหละ
ผมไม่หวังแล้วครับพี่ เพศอย่างผม มันหารักจริงยาก
เฮ้ย ก็แค่หายาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีนี่ใช่ไหมล่ะ อย่าเชื่อพี่สิ สักวันนายก็ต้องเจอ
ขอบคุณนะครับพี่พึก พี่นี่ เวลาผมอยู่ใกล้แล้ว รู้สึกอบอุ่นจังเลยนะครับ
เนี่ย นายไม่ต้องมาแกล้งชมฉันเลยนะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมออกไปได้แล้วไปฉันจะอาบน้ำ ใจนะ
ไปก็ได้ครับ อาบน้ำให้สบายตัวนะครับจะได้ตัวหอมๆ
ไปเลยไปเลย
อ้าวพลึก พักนี้ไม่ได้เจอกันเลยนะจ๊ะ สบายดีเหรอ
สบายดีจ้า ไม่ได้เจอปรางนานเหมือนกันนะ สบายดีหรือเปล่า เจอแต่พี่สินน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ ฉันกับพี่สินเนี่ย สบายดีมากเลย อ้าวแล้วว่าแต่เธอสองคนมาทำอะไรกันเหรอ วันนี้พี่สินบอกว่าไม่มีนัดคุยงานนี่
พอดีว่ามีเอกสารมาให้พี่สินเขานิดหน่อยนะ พี่เขาอยู่ไหมล่ะ
พี่สินไม่อยู่จ้ะ ฉันกำลังจะไปหาพี่สินพอดีเลย นี่จริงๆเธอมาก็ดีนะ พาฉันไปหาพี่สินหน่อยสิ
ไปหาที่ไหนอะ
ฉันบอกร้านไปเธอคงไม่รู้จักหรอก เอางี้ดีกว่า เธอขับรถแล้วเดี๋ยวฉันบอกทาง ไปด้วยกันนะอ้น ไปกันหลายคนจะได้เลือกของ
ของอะไรครับพี่ปาง
เดี๋ยวพวกเธอไปก็รู้เองแหละ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาดูชุดแต่งงานนะคะ เดี๋ยวขอดูชุดแต่งงานกับเพื่อนก่อนนะคะ
ได้ค่ะเชิญตามสบายเลยนะคะ
พี่ปรางมาดูชุดแต่งงาน อย่าบอกนะครับ ว่าพี่ปรางกำลังจะแต่งงาน
มาดูชุดแต่งงาน จะให้ใส่ไปงานบวชเหรอจ๊ะ <laughs> ก็ต้องแต่งงานสิ
เธอพูดจริงเหรอ
อ้าว พี่สิไม่ได้บอกเพื่อนกับอ้นเหรอ
หมายความว่ายังไง เนี่ย เธอไปตกลงกับพี่สินตอนไหนเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องด้วยเลย
ก็ <laughs> พ่อแม่ของปรางเขาคุยกับพ่อแม่พี่สิงห์เรื่องแต่งงานแล้วอะ แล้วแม่พี่สิงห์เขาก็ได้ฤกษ์แล้วด้วย พี่สิงห์ไม่ได้บอกเพิกเหรอ
แต่งเมื่อไหร่
กลางปีนี้จ้ะ
กลางปีเหรอครับ นี่ก็ อีกไม่กี่เดือนเนี่ยครับพี่ปราง
ใช่จ้ะ เออ <coughs> อ้นไปซื้อน้ำให้พี่หน่อยหิวน้ำจัง มีร้านน้ำอยู่ข้างๆนะไป
ได้ครับ
ไง ช็อกไปเลยเหรอ เธอคงคิดไม่ถึงสินะ ว่าฉันจะได้แต่งงานกับพี่สิงห์เร็วขนาดนี้ แต่ยังไงฉันก็ขอบคุณเธอด้วยนะพฤกษ์
จะมาขอบคุณอะไรฉัน
ก็ ในระหว่างที่เธอทำความสนิทกับอ้นจนทำให้พี่สิงห์ตามหึงเธอ ฉันก็ได้จังหวะเล่นบทดราม่ากับพ่อแม่ของพี่สิงห์ไง พี่สิงห์เขาอยากให้พฤกษ์มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในวันแต่งงานของเราสองคน
พี่จะให้ผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวพี่อย่างนั้นเหรอ พี่ทำผมเจ็บมากนะ ระวัง ผมจะทำพี่เจ็บยิ่งกว่า
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นค เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา